สวัสดีค่ะ วันนี้
จะพาไปดูปู
หนูมาบ้านย่านะ
จะพาไปดูปูทำ
ค่ะ
จะมาไปดูปู่ทำกับข้าวกันไป
กับข้าว ถามปูนะว่าทำอะไรนะ
ถามสิ
ปู่ทำหยัง ปู่ทำหยัง
เฮ็ดหยังกิน ปู่เฮ็ดหยังกิน
ที่ ที่ไปเฮ็ดกินยาบ่
จ้า
ไอ้หูอยากตึงได้อพี่น้องคุยกันบ่ค่อยหูเรื่อง นี่ <laughs> ปูอาหมวยพี่น้อง ปูกองมาได้นี่ เกิดพศสองสี่หกเจ็ดตอนนี้อายุร้อยเอ็ดปี
ปา
ย่างร้อยเอ็ดปี
ด <laughs> ร้อยเอ็ดปี
อันนี้
ยังทำอาหารกินเซย
คือ
แต่พอจะบ่
ไอ
ร้อยเจ็ดปี
เอ่อ
ร้อยหนึ่งปี
หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่งแม่นบ่
ศูนย์หนึ่ง
อันอยู่เดี๋ยวนี้บ่
เออ
แม่นบ่
เดี๋ยวนี้ก็ร้อยกว่าแล้ว
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดปี
ร้อยกว่า
ซื้อย่างใส่หมูมาฝาก
ร้อยร้อยหนึ่งเดือนบ่
ร้อยหนึ่งปี
หนึ่งร้อยหนึ่งปี
ร้อยหนึ่งปี
<laughs> เริ่มเริ่มจะจำบ่ได้
เนี่ย
เริ่มจะจำนั่นนี่
อืม
เอาเอา
บ่ได้
โอ้
พ่อต่อ
แต่ว่ายางยังสำบาย
พ่อต่อหกสิบแปดบ่
หกเจ็ด
อยากไปเนี่ยเหรอมันเนี่ยเหรอลูก หืม
พ่อพ่อสอเกิดพ่อสอ
หกเจ็ด
หกสิบหกสิบเจ็ด
เออ
มาขึ้นทะเบียนหกสิบแปด
แมนแจ้งผิด
จ้า แจ้งผิดปีหนึ่งเพราะว่าสมัยนั้นบ่มีแจ้งเกิด
เป็นจังไหน
อืมแจ้งผิดแจ้งผิด
โอ้ ย
แซ่บบ่
อืมแค่เรื่อง
แสดงว่ามันจะ
อืม
มันมันเขาซอยเงา
อืมโอ้ลูก
มันซอยมันมัน
กึบเราเรา
กึบเรา
กึบยังเรา
เกือบแล้วไปเห็นแล้ว
กึบเราขาว
กับ
ก็เห็น
กินกินข้าวแล้วบ่
แต่จังใจอยู่ในรถ
โอ้ ด้านหลังบ้าน
ปูเฮ็ดจังซี่นะเฮ็ดจังซี่นะเฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดจังซี่
เมื่อ
กดไลค์กดไลค์
เออ
ฮะ
เฮ็ดจังซี่ยก
ร้อยร้อยเท่าไหร่อายุ
ร้อยร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเดือน
เออ หนึ่งปี
ร้อยหนึ่งปี
หนึ่งปี
เออ
เอาเอาหกสิบแปดบ่
เอาเอาหกเจ็ดตัว ของจริงเนาะหกแปดบ่
เกิดหกสิบแปด เกิดหกสิบเจ็ดไปแจ้งหกสิบแปดยออายุปีหนึ่ง
เอาของจริงเอาของจริงบ่เอาของปลอม
ปูบ๊ายบายดูปูบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ด้านหลังบ้าน ปูกวดสะอาดขนาดได้คุณนะกวดสะอาด
ป้า
ยอยอยออายุปี
ปั่นส่งจัง
อันนี้อันนี้คือฝีมือ
หนึ่ง เกิดหกสิบเจ็ดไปถึงหกสิบแปดขึ้นทะเบียน
คนทำความสะอาดหนึ่งร้อยหนึ่งปี เนี่ยเจ้าของเจ้าของ
มันก็ร้อยกว่าอยู่
กำลังซอยเนื้อเอ้ยซอยใส่หมูกิน
เป็นร้อยหนึ่งปีบ่
จ้าร้อยหนึ่งปี ยังแข็งแรง อยู่
ร้อยหนึ่งปีเอาพศหกสิบแปดบ่
แมน หกสิบเจ็ด
อยู่ในใบเกิด
เอาเฮ็ดแนวกินซะปู
มันไปแจ้งหกสิบแปด
จ้ามื้อนี้สิมาหับยาไปหาหมอ
เกิดหกสิบเจ็ด
มาหับยาไปหาหมอแต่ว่าปูยังอยู่
เดี๋ยวอายุปีหนึ่ง
กับอากับหยังคือเก่านี่เฮือน
กูมาเอ้ยบ่ขึ้นทะเบียน แลนหนี
อืม ย่านบ่ขึ้นทะเบียนปีหนึ่งจังค่อยกลับมาขึ้นอีกปีหนึ่ง
ก็มาว่า เอ้ย น้อยแนวนี้พวกผู้ไทย
เออ
น้อยแนวนี้ ไปกระตกรถ มันสูงเนี่ยบ่บนขึ้น
เออ เออ
เฮ้ยไปไปกับไปกับขึ้นมา
เออ
ไม่ ไม่ไม่ได้ดอก
อือฮึ
แจ้ง เขาจะไปกระตกเรือ
เออ ตัวน้อยหลาย
เลยแลนเขาป่าดอก
ตัวน้อยหลายก็เลยย่านเจ้าของโตก็เลยแล่นหนี ก็เลยบ่ได้ขึ้นทะเบียนพร้อมหมู่ อ่ะ ไป